สนับสนุนโดย Oppo F1s Selfie สไตล์ใหม่จาก Oppo Camera Phone GMM Z Stream ที่สุดแห่งความบันเทิงเหนือจินตนาการ ช็อปสินค้าในสไตล์ศิลปิน fuseshops.com
หมายความว่าไงอะซวง
ก็ซวงอยากให้คนเขารู้จัก ในฐานะท็อปกับซวง ไม่ใช่ท็อปกับตี้ ยังไงท็อป
ไม่อะ
เราทำไมเป็นเราไม่ได้อะ
มันคงต้องเป็นแบบนี้อีกสักพักกันแหละ
ท็อปรู้ตัวไหม ว่าท็อปตอนนี้ กับท็อปตอนที่ซวงเคยเจอครั้งแรก มันต่างกันมากเลยนะ
พี่วิน เธอ เธอ
ไม่เป็นไรครับ เชิญก่อนได้เลยครับ
นี่หมดยุคของผู้หญิงอ่อนแอแล้วเว้ย หน้ามอใกล้แค่นี้เดี๋ยวฉันเดินไปเองก็ได้ ฉันมาทีหลังอ่ะไม่แย่งของใครหรอก
นี่เราไปทำอะไรให้เธอเนี่ย
ก็เห็นอยู่ว่าพี่วินเขาเหลืออยู่คนเดียว แล้วนายก็แกล้งทำเป็นผูกเชือกรองเท้าเพื่อที่จะให้เราไปก่อน ไม่เป็นไรเว้ย ชิล เดี๋ยวเราไปเองได้
เราจะไปทำแบบนั้นทำไม
ก็เธอชอบเราไง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ใครบอกเธอเนี่ย
โอ้ยแมนๆหน่อย ถ้าจะจีบก็จีบมันดีๆ ไปละ
อ่ะ น้องขึ้นรถ
ไม่เป็นไรพี่ หนูมาทีหลังไม่ชอบแย่งของใคร
โอ้ น่ารักว่ะ จะไปไหมเนี่ยเฮ้ย
ไปพี่ ไป
ขึ้นรถดิโอ้โห
นั่งไหนดีวะ อ้าวเฮ้ย นั่นมันโซเนไอดอลนี่หว่าอยู่ห้องเราเหรอ
ซวงเน็ตไอดอล
เออกูยังมีรูปอยู่ในคอมอยู่เลย เคยดังอยู่ช่วงหนึ่งนะเว้ยแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นแล้วว่ะแต่ตัวจริงอะน่ารักว่ะ
ขอนั่งด้วยนะครับ
อ้าว ลงวิชานี้เหมือนกันเหรอ
ดีนะที่ลงทัน ไม่อย่างนั้น คงจะไม่ได้เจอ ไอ้ท็อปอ่ะมันเป็นถึงเดือนคณะ มีเหรอจีบว่าจะไม่ชอบ
แล้วไง เป็นเดือนคณะที่ต้องจีบผู้หญิงทุกคนติดเหรอ
ก็ไม่ได้จีบทุกคนติดหรอก เพราะว่า จีบอยู่แค่คนเดียวไง
เด็กๆ เตรียมตัวเรียนกันได้แล้วจ้ะ
สวง ชื่อสวงใช่ปะ
อืม
เป็นไรอ่ะ งอนแล้วเหรอ
งอนทำไม ไม่ได้เป็นแฟนกันซะหน่อย
เป็นเลยไหมล่ะ นี่
อะไรอะ
เราเห็นมันหน้าเหมือนเธอ เราก็เลยซื้อมาฝาก
อะไร นี่วิธีจีบผู้หญิงหรือไง ซื้อตุ๊กตามาให้เนี่ยนะ
ก็เธอบอกว่าถ้าชอบ ก็ให้จีบเลยไง สวัสดีครับ ให้โอกาสพ่อผมหน่อยนะครับ <laughs> ผมและพ่อสัญญาว่าจะไม่ทิ้งซวง รับผมหน่อยนะครับ ผมยืนนานแล้วอ่ะ เขินเหมือนกันนะ รับหน่อยนะ รับหน่อยนะ
อืม
รับตุ๊กตาเราไปแล้ว อย่าลืมรับความรักจากเราไปด้วยนะ สวง
ตุ๊กตาตัวเนี้ย มันไม่เคยผิดสัญญาที่มันเคยบอกไว้ แต่เจ้าของมันกำลังจะผิดสัญญา
ได้แหละพี่
ครับตี้ นี่ พี่ไปคุยกับลูกค้ามาตะกี้นี้ ลูกค้าเขาชอบมากอุ้ยนี่ คลิปคู่จิ้นช่างแอร์หนุ่มสุดหล่อ go viral ไปถึงเมืองจีนแล้วนะจ๊ะขอบอก นี่เขาก็เลยให้เรามาต่อแคมเปญนี้ไง เออ
เนี่ยต้องมาถ่ายเกมโชว์ด้วยเหรอครับ
อ๋อก็ใช่อยู่สินี่ เกมนี้เขาดังมากนะยะ
แล้วเราต้องเล่นกับใครอะพี่ตุ๋ย
เออ นั่นสิวะเล่นกับ ว้าย คุณเดียค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะคะ
นั่นสิคะขอบคุณนะคะที่ยังคิดถึงกันอยู่อ่ะ นี่ถ้ามีงานอะไรต้องใช้น้องสองคนนี้นี่นะคะ
ค่ะ
ติดต่อตุยตุยได้เลยนะคะ
ใช้แน่นอนค่ะ ถ้าอยู่ในกระแสนะคะ ไม่ดับไปก่อน
<laughs> ว้ายคุณเดียค่ะ น้องเล่นกับใครอะคะยังไม่รู้เลยค่ะ
อ๋อ
ลืมถามอะค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวไปดู
เดี๋ยวไปดูสคริปต์กันนะคะ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
ไอ้ตี้ เมียมึงเป็นอะไรมากเปล่าวะ
สงสัยจะงอนนะพี่ ช่วงนี้ไม่ค่อยเจอกันเลยอะ
สวัสดีครับ ผมพระเอกธนพลครับ รับหน้าที่พิธีกรนะฮะในการแข่งขันเกมล่าท้าไอดอล โอ้โห บรรยากาศร้อนๆแบบนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณ Cool Q Air ครับ ที่ช่วยคลายความร้อนให้กับเราในวันนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าผู้เข้าแข่งขันของเราในวันนี้ฮะดูจากท่าทางแล้ว จะร้อนแรงไม่แพ้กันเลยครับ ขอเชิญพบกับคู่จิ้น ร้อนฉ่าน้องท็อปและน้องตี้ครับผม และผู้ท้าชิงครับที่ร้อนระอุพอๆกันครับ ขอเชิญพบกับน้องน็อตโตะและเน็ตไอดอลตลอดกาลน้องซวงครับ สวัสดีครับ เอาละฮะและตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันก็อยู่กับผมเรียบร้อยแล้วนะฮะแหมพอยืนข้างผมแล้วผมรู้สึกหมองไปเลยครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับเขาสักเล็กน้อยครับน็อตโตะครับ วันนี้เห็นว่ามากับน้องซวงนะครับ เป็นการเพิ่มกระแสคู่จิ้นของทั้งคู่ ว่าแต่ว่าที่ว่าจิ้นกันเนี่ยครับ เรื่องจริงเป็นยังไงฮะ
ก็ปกติเราสองคนก็คุยกันแบบพี่น้องปกติอยู่แล้วแหละเนาะ
โอ้โหขนาดผมเป็นผู้ชายนะฮะ
ก็ ครับ
ยังรู้สึกหวั่นๆในความเท่ของน็อตโตเลยนะครับ มาที่ท็อปกันบ้างครับ เห็นว่าเรียนอยู่มหาวิทยาลัยเดียวกันกับน้องซวงด้วย
ครับ
แว่วๆมาว่าเรียนอยู่คณะเดียวกัน อย่างนี้เนี่ยฮะรู้จักกันมาก่อนไหมครับ
เออ
นี่ถ้าผมได้เป็นแฟนกับซวงนะ รับรอง ดัง
จะทำอะไรอ่ะ
ก็คู่นั้นเขาจูบกันเรียกเสียงกรี๊ดอะ เราก็จูบกันบ้างดิ